หลังจากรีดลงไปเสร็จเราก็ดึงแผ่นด้านบนออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใสๆเงาๆนะฮะสัมผัสเหมือนกระจกนะครับ วันนี้จะมาติดฟิล์ม BlackTech นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้กับ Honda CRV Gen 5 คันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จัดตำแหน่งนะครับ คันนี้จะมีรูนะครับ เราจะเน้นตรงรูเข้าไปนะฮะ จากนั้นเราก็จะจับซ้ายขวานะครับ ให้พอดีนะครับ เมื่อตำแหน่งโอเคเราก็จะรีดฟิล์มลงไปนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ผิวจอจะเป็นแบบด้านนะครับของ CRV นะครับ ตอนนี้เรากำลังติดฟิล์ม BlackTech เข้าไปนะครับ ซึ่งฟิล์ม BlackTech เนี่ยมีเนื้อสัมผัสนะครับ ความรู้สึกเหมือนกระจกนะครับ แต่ไม่แตกง่ายนะครับ เห็นไหมว่าเราดึงเข้าดึงออกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ สามารถค่อยๆลงฟิล์มแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะลงไปเลยแล้วรีดฟองอากาศออกทีหลังก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ยังดูฝ้าๆอยู่นะครับ เพราะว่ามีแผ่นปกป้องนะครับ สามารถรีดได้เต็มที่นะครับ หลังจากรีดลงไปเสร็จเราก็ดึงแผ่นด้านบนออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใสๆเงาๆนะฮะ สัมผัสเหมือนกระจกนะครับ ลดรอยนิ้วมือนะครับ กันรอยเล็บได้ 100% นะครับ ตอนนี้ก็แค่เก็บงานไล่ฟองอากาศออกได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับใสๆเงาๆนะครับ สวัสดีครับ